โอเคสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องอาร์ท ตี้ok เย่ <laughs> ไปคีย์บอร์ดก่อน ฮัลโหล มาแล้ว ล่าสุดคือต้องตั้งคีย์บอร์ดเอง เฮ้ย จัดการเองหมดทุกอย่าง แหม เก็บเงินไว้ใช้คนเดียวดีวะเนี่ย โอเค เชื่อมต่อเรียบร้อย เมาส์ อุ้ย เมาส์กูดำเบิด เฮ้ย รู้อีใดมันเมาส์กูดำ อันแหละ มื้อวานนี่บ่แม่นบ่มีแผ่นรองเมาส์ มื้อวานนี่เอาคีย์บอร์ดมาเล่นอยู่เฮือน ไป เข้าเกม เข้าเกม <laughs> เข้าแมปตลอดเลย โอ้โห ผู้ใดคีย์บอร์ดกูอะ แม่งมันเอาน้ำมูกมาป้ายคีย์บอร์ดกู ยังเหลือกูความเป็นคนอยู่บ่เนี่ย ไปจ้ะ เอาแล้ว เอาเรื่องแล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ ลงสี อ๋อ บ่แม่น เอาเข้าไปกันเบิด อ๋อ เอ้ย เน็ตกูกากผู้เดียวอ่ะ แม่นบ่ โอ้โห ของคนอื่นแบบเน็ตเร็ว แบบเน็ตคุณภาพดี ตัวละครโหลดแต่ อ๋อ คนอื่น เริ่มมาบางโตแล้ว ไปไหนนี่ ของถมติ <laughs> มาเล่นนั่นเลย อู้ ว้าว ฉันน่าชอบกินในตอก โอ้แต่ตะขอบก็ชอบเหมือนกัน คือแหลกแฮะ อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยยังอ่ะ ยังอ่ะ เขาเห็นคำนี้แล้วเขาก็จะแบบปีนขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ คืออะไรหรือ คือ สึนามิกูว่าแล้วว้ายรีบเข้าไปข้างในเร็ว อีบ้า เกาะตรงนี้ไว้ เกาะตรงนี้ไว้ เกาะเสาไว้เสาวันเดียว โอ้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  เอาลูกอีนี่ กูเกาะเสาแล้ว อ้าวคนอื่นเขาคือหลอดเฮ้ยมันบ่ยุติธรรม เฮ้ย เฮ้ยแล้วคนอื่นรอดอ่ะแล้วกูอ่ะ แต่กูได้แอดมาอีกแหละ กูรับแอดแค่ FC เออกูก็ว่าอย่างแบบแฟนคลับหรือผู้ติดตามนั่นเอง ผู้ติดตาม จะรับแค่ผู้ติดตามเท่านั้นส่วนพวกแกไม่มีส่วนร่วม ฉันไม่รับแอดพวกแกหรอก ฉันไม่ได้ดูการแต่งตัวหรอกนะแต่ฉันดูแบบ จะรับแอดแค่ แฟนคลับหรือผู้ติดตามของฉัน อีเหี้ยกูลองฝึกว่าผู้ติดตามดิอีสัตว์แค่เนี้ยกูก็ว่าว่าอะไรเหี้ยกากหาย เออฉันจะรับแอดแค่ ฉันรับแอดแค่ผู้ติดตามเออว่าได้แหละเออง่ายๆกระจอกกระจอกแค่นี้ไปก็ว่าได้บ่ แม่มึงรถอันนี้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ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  โอ้ยจะรู้เรื่องแล้วสิ ใส่ คือ โอ้โอ้ตกลง ตกล่อง ตกล่อง อหย่าง คือ อะไร ฮะ เอาอีปุ่นคือรีบแหละ เอารีบขึ้นดวง ขึ้นด่วน รีบขึ้นด่วน อ๋อ น้ำท่วม อีอะกูว่าแล้วกูอ่านภาษาอังกฤษบ่ออก อ่านภาษาอังกฤษบ่ออก อยู่กับพวกนี้ โอ้ย80 Robux เองอ่ะ ขอได้บ่ เอาแล้วอ้า อุ้ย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 โอ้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  โอ้ตายแล้ว อุ้ยหลอดเฉย หลอดเฉยเหี้ย แม่งน้ำตาไหลเลยเหี้ยตื่นเต้นชิบหาย เออทวนอีเดียวงั้นเลยนะมาถู แม่มึงด่ากูสีแดงกูเป็นกับเราสีก็มาต่อกัน โอ้ยหนีเด้อ ว่าจะผู้ใดดอกจะตามกูหลายตามอย่าตามอย่าตามบ่เอาน้ำดอก คนเป็นไผดูดิ เออลูกยี่ได้มันเซกู ลูกยี่หมานี่ โคตรพ่อโคตรแม่มึง ไปผู้เดียวมีปัญหาบ่ อ่ะโอ๊ยหัวกู ไปผู้เดียว แม่งกูเดี๋ยวอยู่ผู้เดียวดีที่สุด ทางลงฉุกเฉิน อะไรอ๋อไวรัสโควิด-19อ่ะ มันก็อยู่ที่เก่าอยู่จังสันมึงสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยัง ภูเขาไฟฟูจิ โอ้ฉันอยู่นี้แหละมีความสุขที่สุดแล้ว ขากูอยู่ใส่บันที เมื่อกี้ไปได้ โอ้โห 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 นี่ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ แต่นี่คือชิงช่อง โอ้โห น่ากลัวมาก เอา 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 ชิงช้าสวรรค์ค่ะ เอา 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 แล้วจะลงไงเนี่ย มันก็ฟ้าวลงทีหลัง มึงสิไปนั่งอีหยังอยู่นั่น โอ๊ย อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ ก่อน อ๋อ อ๋อ รอดเฉย รอดอีกแหละ คนหน้าตาดีเขารอดกัน เฮ้ย ตำบักหุ่ง ไอรอนแมน ไอรอนแมน <laughs> ไม่ใช่แหละ ABS SBI อะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ย สูผู้ใดรู้นะ กูอยากรู้เลย มันคือหยังวะ ดำ ไม่ใช่ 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 เฮ้ย คนนี้ แต่งตัวคนไม่เท่ นั่น นั่น ตาม SBI เออ SBI แม่นบ่วะ เออ กูก็ว่าจั่งซั้นล่ะ สูอย่าเว้าเชื่อคำเว้าหลาย มันก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ อยู่ตรงชั้นสองก็ แม่งชั้นสองอยู่พี้ ถ้าลงชั้นสองนี่ล่ะ เพราะมีหยังมันจั่งได้แบบหนีทัน เออ ถ้าเป็นไวรัสโควิด-19 ก็หลบไปอยู่ข้างบนพู้น อุกกาบาต หนีแม่สู อุ๊ย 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 ฉันจะอยู่ตรงนี้ อุ๊ย อู้ ตกใจหมด อุ๊ย ปัด สูคือบ่ตายวะ พี่กูอีหลี สูใส่ยาหยัง ยา บัดนี้ว่ายาเบื่อหนู สูจะขึ้นไปข้างบนนะ สูขึ้นไปเฮ็ดหยัง โอ้ย อย่ายุ่งกู ลูกอีสันดาน มึงเก่งหลายติ มึงสู้กับกูบ่ โอ้ย ลูกอีสันดานนี่หนีเด้อ ที่ถูกมี ห่วย ตามกูมาอีกไหม อีควย ห่วย กูสงสารเลย ไปแล้ว ตั้งก็บาปมาตกใส่สูเนาะ มันต้องตกใส่สูสิ มันบ่แม่นจั่งซั้น โห ใส่สูเต็มๆขนาดนั้น สูก็บ่ตายวะ โอ้โห ใส่หัวสูขนาดนั้นนะ เหนื่อยใจ เฮ้ย ผีคนนี้ ผีคนนี้ สวยมาก ผีคนนี้ ชุดน่ะซื้อกี่บาท หน้ามึงอะซื้อกี่บาท ทรงผมมึงซื้อกี่บาท หมวกมึงซื้อกี่บาท ทำไมไม่มีปากอะ พูดไม่ได้เหรอ เป็นคิตตี้เหรอ เอามีดกรีดปากมึงสิ มันจะมีปากเหมือนเขาลอง เฮ้ย รองเท้ามึงซื้อกี่บาท เฮ้เฮ้เฮ้ ไปเก็บติดผมมึงซื้อกี่บาทอะ เสื้อมึงซื้อกี่บาท รองเท้ามึงซื้อกี่บาท ไอ้เหี้ยมึงสักจักบาท เนี่ย ไอ้เนี่ย เนี่ย เออ มึงสักกี่ ทั้งหมดแล้วกี่บาทมึงอะ ขอตังค์หน่อยดิ กูจะไปทำเหมือนมึง กูจะก๊อปมึง โอ้ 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 โอ้โห รูปปั้น รูปแป้น ขึ้น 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 อ๋อ โอ้ย แม่มึงน้ำบ่ธรรมดา เอาบ่แม่นน้ำ ลงไปดิ เอ้า ก็บ่ตายได้ล่ะ อิหยัง อ๋อ นี่ เวลาโควิด-19 อ้า โควิด โควิด โควิด-19 อะ โชคดีนะกูหลบ หลบ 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 มันทันอะ อ๋อ สูมาหลบตรงนี้นี่เอง กูบ่นึกเลย สูก็บ่ชวนกูขึ้นมาอยู่นำเนาะ กูถ้าโควิด-19 แม่มึงเจอ กูเกือบโดน กูสิมาแผ่กระจายให้สูนี่ล่ะ ถ้ากูโดน โอ้ย ลูกเหี้ยนี่ อย่าวนกับกูหลาย ป๊าด ติดโควิดบ่นั่นน่ะ สูๆ อย่าไปใกล้มัน มันเป็นตัวแพร่เชื้อ ถ้ามันติดโควิดขึ้นมา มันจะเป็นยังไงอะ เออ เฮาก็ซวยเบิดเนี่ย อย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อมัน อย่าเข้าไปใกล้มัน ถ้ามันติดโควิดขึ้นมาล่ะ อย่าไปเชื่อมันหลาย ถ้ามันติดโควิดมาแล้วมันไปแพร่เชื้อใส่สูอะ สูซั่วไปเลยเด้ ต่อแหละ ปิดเพลงได้แล้วมั้ง ปิดเพลงได้แล้วมั้ง เออ กูลืมคิดไปเลยเพลงกูติดลิขสิทธิ์ แม่ง ติดลิขสิทธิ์ ก็เป็นอย่างดอกเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์ โอ้ย สูกระแล่นไป กูคิดว่าควายเขาคอก โอ้ย โอ้ เฮ้ย เอื้อย เอื้อย ป๊าด จุดเจ้าคืองามแท้ ขอโรบัคได้บ่ จะแต่งตัวให้จังเจ้า เฮ้ย เฮ้ย มึงแต่งตัวงามคือกัน หัวมึงอัน 50 โรบัคหนึ่ง แต่ว่า โอ๊ย อีเป็ดนี่ ยิงเหรอ ดังแล้วยิง โอ้โห อิหยัง อ้าว รีบขึ้นข้างบนกันเหรอ เนี่ย มันขึ้นข้างบนกันเบิดเลยอะ หมายความว่าไง หมายความว่า ขอขึ้นด้วย โอ้ น้ำท่วม เอา รีบขึ้น รีบขึ้น เร็ว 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 โอ้ ตายแล้ว ก็รอดแน่ๆ ไม่รอด ไม่รอด ดูท่านะไม่รอด อุ้ย น้ำกรด น้ำกรด นี่ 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 ผลักนางลงไป กูตั้งใจจะโยนมันลงไป แต่ทำไมกูตก แล้วกูขึ้นตาย กูน่าขึ้นไปอยู่ข้างหลังค่ะ แต่กูบ่รู้ไง กูว่าภาษาอังกฤษบ่ออก ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โอ๊ย บัง บัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคนที่แบบอยากเล่นด้วยก็ สำหรับคนที่อยากออกคลิปด้วยก็ สามารถคอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้ แล้วก็จะพาไปออกคลิปกับเรา แต่ว่าคุณต้องแอดมาก่อน ห้ามแอดผิดรหัส ถ้าแอดผิดคุณก็ต้องแอดกลับเหมือนเดิมอ่ะ บ๊ายบาย จบคลิป